สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับสุขุสุขคนนะคะเนาะวันนี้สิพาแฟนคลับไปอ่าไปหาคุณยายไหมค่ะตัวหาตัวเลขพญานาคเนาะไม่รู้ว่าคุณยายอยู่บ่เดี๋ยวเฮาสิตามไปค่ะ เพิ่นอยู่บ้านนั้นเล่าภูผานไหมค่ะเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเพิ่นอยู่เหินอยู่บ่เพราะว่ามื้อนั้นเจอลูกสาวเพิ่นแล้วก็ได้ลงคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็อยู่ในคลิปวิดีโออ่ะรวมพลคนชนเผ่านั่นแหละนะคะแต่ว่าก็สิไปเบิ่งว่าเป็นตัวเลขอันของคุณยายมักตัวเดียวกันอยู่บ่เป็นตัวเลขอันพญานาคอยู่บ่นั่นนะคะเนาะเดี๋ยวสิไปถามคุณยายเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใกล้ๆฮอดจากก่อนเนาะค่ะจังสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะเดี๋ยวเรานั่งรถไปอันนั้นเนาะค่ะเนาะใกล้สิฮอดแล้วล่ะอันนี้เป็นบ้านเหล่าภูพานค่ะพี่น้องไปหาน้าลองไหมค่ะกับคุณยายเนาะไม่รู้ว่าคุณยายอยู่บ่เฮ้อยู่อยู่พอดีไอ้คุณยาย
เออเจ็ดสามห้าหันเขาฟันเด้หันบ่แม่นเลขอยู่หัน
ผู้ใดฝัน
อันตาอันนี้นะตาส้ม
เดี๋ยว
เลขอยู่อันอยู่หันเพิ่นว่าสิบแปดกับสิบหก
สิบแปดกับสิบหก
เออ
บอก
มันหันละถือบ่เท่านั้น
หวัดดีนะกึ่งนะลอง
ออกไปเอาปลามากิน
บอก
แม่
โอ้อัน
มันละถือบ่เท่านั้น
เลขอย่างเกาะสิบแปด
สิบแปดกับสิบหกบ่แม่น
สิบแปดกับสิบหก
บ่แม่นเลขดังเขาเลข
อันนั้นลองบอกกันเมื่อนั้นอันตัวใดเกาะในงานนะ
แกะออก ไม่หยัง
เฮ้ย
ในงานจะเว้าเมื่อนั้น
ฮะ
เราว่าสิบแปดกับสิบหกคุณใหญ่ตัวเดียวกันอยู่บ่
เออกับสามหก
เอา เอาอีแม่
โอ้สามหก
สามหกกับเจ็ดเก้า
เขามาส่งเพิ่นบ่เขามาให้เพิ่นบ่
สามหกกับเจ็ดเก้า
เออ
โอ้
เขามาให้หยังนี่
เฮ้อ
บอก
ไม่หยัง
เจ้าแม่นหยังก็จะว่าท่วมละแกะอยู่นี่
อันงวด งวดที่แล้วมันผัด มันบ่ออกเนาะ
มันย้อนมาออกผีมาออก
มันหล่ออีกงวดหนึงเนาะ
มามาออกอันงวดที่สอง
สามตัวเลย
แม่น
อันบ่คันซื้ออันนี้
โอ้โหเสียดาย
เนาะ
ก็อันหกศูนย์
นี่ไม่ค่อยเอามา
สองอันนี้ก็ที่ห้องก็ซื้อที่ศูนย์สองสองศูนย์นะคะ
เนาะ
หกศูนย์ศูนย์หกผมก็ซื้อ
เนาะอย่าว่าบ่ถูกเด้อมันมัน
ถืออยู่เด้
มันมาออกอีกงวดหนึงน่ะแหม
อันนี้คืออะไร
งวดว่าหันได้ศูนย์หกหกสามศูนย์หก
อืม
ฮะ
พัด
สองหกศูนย์สอง
เออหกศูนย์สองเนาะยาย
อืม
อืมไอ้งวดบางหัน
จ้ะ
ผัดซื้ออยู่อันแล้วผัดมันมันมีอันสามแปด
อืม
สามเจ็ดแปดมันตัวนี้ผัดสามเจ็ดเจ็ดสามก็ผัดเอา อันสามเจ็ดนะเอา อันตัวความ
สามเจ็ด
อืม
สามเจ็ด
อันท่านตัวทางหน้ามันน่ะ
สองเจ็ดบ่เอา
ฮะ
ตัดมันมีกรรไกรตัดอยู่นี่
ถ้ากินลาบตะกึ้งสิกล้วยป่ายาย
บ่ บ่ ลงมาถามยายซะก่อนว่าสิมาตะเวนแล้วจะนอนจนว่าอันค่ำบ่สำบายหลดนอน
เฮาก็เข้ามาจะลงมาแต่วัดเดียวนี่
ไอ เจ้าหันพอดีน้องมาเจอเจ้าเนาะ
เออ
เอองวดว่าหันเจ้าบ่ถึกเลยเนาะ
เอ๊ะเขาเอาสิ่งนั้นมาให้แม่
บ่
เอ็ด
เฮ้ไม่หยังอันนี้คืองามแท้
สิ้น
ฮะส่งมาแต่ไสอันนี้
สิ้นมันเขามาตัด
ลูกสาว
เอ้ลูกสาวส่งมาเฮอบ่
แม่นเขามาอันนั้นบ่ยายแม่นเขาเที่ยวเอามาให้เขาเดินตัด
เฮ้คือสวยแท้สีนี่
บ่แล้วนี่เนาะ
ที่พื้นบ่อยู่ห่าง
อืมส่งมาจากกรุงเทพพุ่นบ่ยาย
เบิ่งดู
ส่งมาจากกรุงเทพ
เฮาได้ยินว่า
อ๋อ
ยังสี่พื้นที่เอาไปให้พี่อีหยังมันมาในไลน์
โอ้เอ้งาม สวยสวยสีนี่มักนำงามคู่สี มีสี่ผืนปาดอันนี้ผ้าอะไร
สี่พื้น
ผ้าขนหนูเอ้ย
สี่ผืนสิ้น
ถ้าเขาทำที่กระตุก
ไม่ใช่
โอ
สิ้นหมู่เขาที่เอามานั้น
้ โอ
เขามาตัดใช่บุญ
้ ใส่บุญเฮานี่แหละเนาะ
อืม
อืม
ห้าผืน
อันเลขเลขพญานาคอันโตไม้นี่
สิบแปดกับสิบหก
สิบแปดกับสิบหกเนาะ
เออ
เออ
สรุปแล้วสิบแปดสิบหก
ประมาณ อืมอืมไม่ไม่
เพิ่นเอาสิบแปดกับสิบหกออกบ่ออกจังใดกะเนาะยาย
เออบ่
ว้าย
ไม่
ออก
แล้วเรา
เธอมัน
บ่ออกก็ใครก็มันก็อยาก
ก็ได้หูเนาะ
บ่ได้หูก็ถามเดียวเบิ่งซื่อๆถึกบ่ถึกอย่า
ได้เนาะผู้เรา
อืม
มาเว้าให้เดียวได้เนาะ
หากบ่บ่ปะสิซื้อคือเก่า
ให้กับแม่ความน่าลองแล้วก็บ่ปะก็ซื้อ
แม่อีหลีก็โทรหาเฮา
บัดนี้คันมันบ่ออกงวดนี้งวดหน้าก็ได้เฮาก็ได้ตามคือเก่าได้ใหญ่
เออ
แม่นอยู่บ่เอาคืออันสองเจ็ดน่ะเนาะอันอีหยังก็สองอันที่แรกเขาว่า
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสองเนาะเฮาตีเดียวเนาะ
กับสองหนึ่งสอง
อ่าสองเจ็ดสอง
เออสองเจ็ดสองก็สองหนึ่งสอง
สองสองเจ็ดถ้าเอาสามประตูเลยได้งวดว่าอันงวดก่อนนะ
เราซื้อสามประตูสามประตู
งวดก่อนฮะ
มันมันมาออกงวดนี้
เจ้าเท่าใด
ค่อยเอาตัวละ
เจ้าเบิดเท่าใดเจ้าจันน่ะเป็นหมื่นงวดนั้นน่ะ
สองสอง บ่
มึงในอันสองสองเจ็ดตัวละสามสิบ
อีหยังก็สอง เจ้าสองสองเจ็ดบ่
สองสองเจ็ดแล้วก็
สองสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองสองตามประตู
เจ็ดสองสองแล้วก็ สองเจ็ดสองเอาสามประตูเลยอืม
แม่นเจ้ามาซื้องวดวางหันแล้วเจ้าก็เต็มประตูเลย
ตัวละสามสิบบาท
บัดงวดวางหันผมบ่ได้เอา
กันคือจุกันว่าซื้อตามหมอผัดลืม
พันบ่ได้เอาตาม
อืม อืม
พันบ่ได้ตามพันมาเอางวดน้ำหลังโอ้ย
อืม
อยากให้
เนาะเออ แม่นจังว่างวดนี้งวดนี้รถแฟนคลับหรือว่าอันไปถามคุณยายให้แหน่เขาฮู้ว่าเลขออกหั้นนะ <laughs> ซุเพิ่นก็ผิดหวังคือกันนะลอง
อืม
เขาก็เข้าใจเนาะซุมซื้อเลขเนาะก็บ่ตีไผแล้วเนาะนะลองเนาะ
อ่า
เนี่ยจังได้ซื้อที่สิบบาทบ่แม่น
ผู้ใดก็อยากให้ถูกหั้นแหละเนาะยายเนาะมันบ่ถูกก็เฮ็ดแนวเลย
เฮานั่นมันบ่ได้คันเฮาซื้อตัวละหลายจังเฮาเป็นนะ
บ่อืม
ตัวละห้าบาทสิบบาทน่ะได้เหลืออยู่
จ้ะ จ้ะอืมจังว่าแล้วงวดนี้ก็เอาตัวนี้ล่ะ
มันก็ได้เปาะ
เจ้าหักเล่นสองตัวนี้บ่งอนนี่บ่เอาหลายบ่ นะเฮ้มีตัวอื่นอยู่บ่
ห้วยหลายตัวแล้วเด้อเนาะลอง
นี่หลายตัวแล้ว
หลายตัวแล้วเด้อเฮาหลายเอาหลายตัวแล้วเด้อ
แม่นบ่
อืม งวดนี้ก็เขาผู้นั้นบ่อยู่ผู้ผู้นี้บ่อยู่พี่ผู้นี้อยู่ผู้นี้เฮาก็เอา
แต่ว่าเลขพญานาคนะมีแค่สองตัวนี่เนาะ
เออเออมันยังบ่ได้สามมื้อแรงนี่เขาสิไปเอา
เอออันอันผู้ใดเป็น นี่เมื่อแรงไปเอาอีกบ่
เขานัดเดียวเขาสิเฮ็ดมื้อแรงนี่เขาสินอน
เอา
อ่า
เมื่อแรงเอามาอีกบ่
ให้ก็มื้ออื่นเลขออกเขาเอามื้อสุดท้าย
เอาทุกประจำ
ฮะ
เอาจั่งซั้น
เอาสมมุติว่าตัวอันเลขตัวที่มาบางหันเด้นี่เดี๋ยวตัวที่เจ้าเว้าเด้นี่
ก็เบิ่งเอา
แล้วคันคันมันตรงเดียวเฮาก็จะมาทืนเอา
ก็เทียบเอา
โอ้มื้ออื่นเอาอีกมาถามอีกบ่
อยู่ มื้อแรงนี่เขาสิเอาอีกเขาเตรียม
เอาเบอร์ตัวนั้นนะมา
เออข้าสังก็เจ้าเบอร์โทรไว้ให้
อืม
เนาะยายเนาะ น่าลองโทรบอกกันเด้อ
เขาว่าโหมันสวยแท้ดีล่ะ
ฮะ
เพิดเฟื่อที่เฮาขึ้นไปมื้ออื่นสิเฮ็ดบุญเขาจี้
ตอนใดอันเฮ็ด ค่อยไปอัน
เฟื่อเฮาล่ะ
ไปอันนั้นนำบ่ได้บ่
ฮะ
ไปส่มนำบ่ได้บ่เขา
ไว้จักเขาไปเฮ็ดอยู่ไส
<laughs>
บ่จักย่างเข้าไปเด้อที่ได้เฮาก็ยังบ่ได้
โอ้
บ่ได้อยู่ในบริเวณนั้น
บ่ โอ้บ่เขา
บ่ได้อยู่ในหันได้
คืนเหรอ
เขาบ่ให้อยู่ไกลเนาะ
ว่า
บ่แม่นเขาไปจักอยู่ไสอืม
เขาต้องไปเฮ็ดเอาเงียบๆแม่นบ่
จักเขาไปเฮ็ดไส
เขาให้เงียบๆ
นะ
โอ้เขาต้องไปเอาเงียบๆเด้อนะลอง
อืม เขานัดเดียวจะเขาอีนอมลงมานึ่ง
อืม
อื
เขาแล้วเดียว
มบ่ ก็ย่าดอกก็สิท่าถามนำยาย
ก็ย่าดอก อัน คันเฮาได้ก็ได้คือเก่านั่นน่ะ
จ้าจ้าจ้าให้น้าลองโทรบอกเนาะ
คันเฮาบ่ได้ก็บ่ได้ล่ะ อืม
อืม
บ่ได้
ก็ย่าดอกแฟนคลับให้ตามเลขพญานาคก็ได้แล้วล่ะ
จัก ไปใส่แล้วค่ะเบอร์โทรศัพท์ไป
เลขหยังก็ยายหนึ่งแปด
แปดหนึ่ง
สิบแปดสิบหกสิบ
สิบแปด
เก้าสิบหก
แปด
สิบหกกับสิบแปด
สิบหกกับ
อืม
เด้อค่ะ
สิบหกสิบเจ็ด
เฮา
พี่น้อง
สิบแปดแล้วครับ
เฮาลางเราซื้ออยู่สิบเจ็ดนี่มันขวบไปสิบ
อืม เนาะ
แบบนี้
หกแล้วสิบเจ็ดบ่เอายานมันออกโจรโจขึ้นไป
มันความมันแล้วว่า มันเป็นของตะกึ่งเนาะ
เออ
เนาะ
เออ
ว่ามันความอยากซื้อกัน
เฮาว่า
ซื้อ
ไว้
เฮาสิซื้อสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเฮาสิ
นอนเจ็ดสามเจ็ดสี่ผมว่า
เออ
ซื้อจังซี่
ซื้อกันไว้จังน้อย เนาะ
บ่สวยคืออัน เจ้าของนั่นให้
สูงนาใหญ่เลยก็บอกว่านาคือเต้าบอกว่า <laughs> นาใหญ่โพด อ้วนอีหลีบางนี้อ้วนบ่อ้วนแต่เอาพือให้เบิ่งกะดู คือสวยคืองามแท้เลขก็ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวสิให้น้าลองอันบอกอีกเทื่อนึงมื้อแลง เอ อันนี้เฮาตัดอัน
ถ้าเขาไปตามกี่กระตุกเขาลูกหลาน
บ่อ๋อ ผ้าอันนี้ต้องนั่งดีๆได้มันสิไปเกาะอันนั้นอันนี้เนาะนะลองเนาะ
เออ
แม่นบ่แต่ว่าตัด
ตัดเป็นผืนละงามหมดสิ้น
นั่นน่ะ
เนาะ
สิ้นอีหยัง
ตัดเป็นผืนหันงามคือจะว่าหั่นล่ะ
ตัดเป็นอันนั้นน่ะ
สวยพุ่นน่ะ ผ้าให้เบิ่งก่อนค่ะ มีจักสีใหญ่สองบ่
เออมัก
สองสีเขาขายพื้นเท่าไหร่นะลอง
บ่แพงสิ้นนี่น่ะ
บ่
คือสามสามร้อย
คือสองร้อย ผืนละร้อยห้าสิบสองร้อยบ่แพงเลย
อืม คันตัดพอดีเข้าเชฟเข้ารูปเฮามันก็สวยเนาะ อืมเจ้ามาแต่ไสนะลอง
เออสวน
เจ้าน่ะ
กับป๋า
ปลาหยัง
อยู่สวนแล้วอยู่หนองสระ
บ่
อืม
หายสบายดีแล้วเนาะ เจ้านี้ไข้ดีดีแล้วบ่ที่ว่ารถที่ว่า
ดีล่ะ
ตกอะนะ
ก็ดีก็บ่ทันดีคักกระโดดแล้วมันยังแขนยังเจ็บแขน
มันดีอยู่แต่มันหักต้องคอยย่างไปเนาะ
ฮะแต่
ฮะ แขนไปจะได
มันยังไข้อยู่ดิเนี่ย
อืมอืม
ขาย่างค่ะบ่เป็นอย่างแล้วไปได้ทั่วที่ทั่วแดนนะ
บ่ อืม ขานะ
อืม ขา
บ่
เออ
อืม
อ๋อแขนทั้งยังมี เจ็บเจ็บอยู่แม่นบ่
แขนน่ะยังเจ็บอยู่
ตัวนี้เป็นสิ่งสองเพลง
เอาสีนี้ได้ยายสวยค่อยมาสีเขียวหรอวะ
ข้างได้หัวเยอะทั้งพูละหัวนะ
หัวอยู่ทางเทิงบ่หัว
ก็หัวอยู่ทั้งเทิงนั่นแหละตีน
อืมวันนี้จะทำตา
เอาตีนบ่ทางใต้แล้วก็เฮาก็ไปใส่เคาะแคบอีกบ่
แล้วแต่
บ่แค่แล้วไปติดตัดสำเร็จนั่น้
โอ
งามอยู่
ไปให้ปืนไม่ใช่คือ
เอามื้อแลงเด้อยายเด้อมื้อแลง
เอามาเบิร์น
ข้าสันกับมื้ออื่นเช้าเนาะนะลองเนาะ
เปลี่ยนให้แน่เบิร์น
เออมื้ออื่นเช้าจังเอา
จ้ะ
เปลี่ยนให้เบิร์น
มื้อแลงเด้อมื้อแลงอย่าฮอดมื้ออื่นเช้าเถาะข้าสันกะ
ไม่เขาพิทักษ์เอาเป็น
เอา เขาก็ เฮาก็ขึ้นไปวัดมื้ออื่นเช้าพุ่นใด
เอ๊ะบ่
เออ
โอ้เอาแจ้งเขาจะมายาม
ก่อนสองสามโมงเนาะซั่นเนาะ
เออหุ่นแล้ว
เอาเด็ก
บ่แม่น
มันบ่ได้เอาเดี๋ยวนี้เด้
โอ้เขาลงวัดลงวาเขาจังอันนั้นบ่
เออ
เอาเงียบเงียบดึกดึกเที่ยงคืน
ที่เฮานี่นะไปวัด
โอ้
อืม
ยามวิกาลบ่มีไผเด้
ไม่เอาไปเอาน้ำ
ต้องเงียบสงัดเนาะ
น้ำฉ่ำน้ำกกไม้น้ำ
บ่แม่นเอาเดี๋ยวมื้อแลงนี่แหละได้ฮู้จักมื้อแลงเด้
เป็นบ้า
<laughs> ได้ยินบ่
เออ
แสดงว่าเขาเอาประจำแม่นบ่นี่
อืม
เนาะยาย
เขาก็จะ
โอ้เอาทุกงวดแม่นบ่
เขาบอกว่าแล้วแต่สะดวก
แล้วแต่เขาอันสะดวกเนาะก็ตามลักษณะใดละถึกบ่ถึกบ่ให้ว่าเดี๋ยวเนาะนะลองเนาะถึกบ่ถึก
ว่าเดียวบ่ได้ดอกของนั่นนี่มันมัก
ได้ยินบ่ ถึกก็ถึกนำเดียวเสก็เสนำเดียว
อืมแม่น
เอาเขียนไว้เบอร์นะ
แม่นอยู่บ่ จ้าจ้า
เอาบ่มาหาสามศูนย์หก
ตอนไหนเอางวดบางยานนี่ค่อยบ่ได้มาเนาะยาย
งวดมา
เออเดี๋ยว
เอาก็
ไอ้ตู่กับผู้ถือคือกัน
เอาค่อยมาอยู่เด้มื้อนึงก็มีแต่ความฝันใหญ่งวดวังหัน
เออเขาเขา
งวดวังหันเขาให้ตัวใด
มือออกผู้ได้เขาจังมา
งวดวังหันเขาให้หยัง
สามศูนย์หก
เอ๊ะวังหันเขาให้ถึกเลยเนาะศูนย์หก
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สองสองศูนย์หกนั่นละ
สามศูนย์หกหกศูนย์สอง
สองสาม
เอ๊ะ บอก
อืม
โอ้คักแท้ๆเนาะ
ให้สุคักเลยสุกันซื้อเลขด้วยนะกึกเอ้ย
เออเอาเอาเอา
<laughs> อยากมีโชคมีลาภให้เนาะยายเนาะก็บ่ได้ซื้อหลายดอกพอฟังเนาะ
อันบักอันมันมาอันมื้อนี้มันมาติดต่อนะมันอยากมาสร้างพระอันเนี้ยมันซื้อสิบสองล้านหมด
เอา เอ๊ะมันไผ
เอาค่าน้ำแล้วบัด
อัน
ซื้อ
อันนั้นเพิ่น
เอาให้ไปจ่ายค่าน้ำเสียก็
ไอ้หยังถึกสิบสองล้าน เอามาแต่ไสเลย
มันซื้อลอตเตอรี่บักมัน
ไปเอามา
สามไร
จัก
จ่าย
สามไรจักบาท
มันเอามาแต่ไสมันเอามา
บ่
เอาไปให้อยู่ปล่อยน้ำก็เห็น
ถวาย
อ๋อ
ไปเขาว่าสิไปเก็บบางอย่างว่าสิไปเก็บบ่เห็นว่ะ
อืม
สามไร่ก็
ได้
เอ๊ะถึกสิบสอง
เก้าสิบบาท
มันได้สิบสองล้านก็ยัง
ล้านเพิ่นบ่ยาย
เอามาให้ด้วยเฮ้ย
เอ๊ะบ่
อืมมันมาติดต่ออาจารย์อยู่มื้อเช้านี่แหล้วมันก็มา
ถ้าไปบ่ได้เขียนแล้วเต็มสามไร่ที่ข่อยย้านเจ้าบ่ได้น้ำ
มาเฮ็ดจั่งใดติดต่อเฮ็ดจั่งใด
มันก็มาติดต่อมันก็
สองไร่
เออเอาสองไรก็ได้ครับ
จากว่า จะมาสร้าง
แปดสิบบาท
เขา
อ๋อ
มา
หักแมนอยู่โน่นทางนี้
มาสร้างวัดซอย
อัน
ผมบ่ได้
เออ
มาสร้างพระองค์ประธาน
สร้างพระ
เดี๋ยวบ่เอาเต็มดอก
ซอยบ่
เออ
เออ
อยู่ภูเฮาเนาะ
ผมเฮ็ดสาม
อ่า
เธอไผถึกเลขนำมัน
ไร
มันถึกเออ
นี่ก็ให้ทำบุญนำหน่อยเด้อพี่น้องเอ้
ผมหลุด
อืม
ยอยู่วัด
คะน้าน่ะนะ หลุดคะน้าหลุด
อัน วัดผู้น้อยเฮาชื่อว่าวัดหยังก็ยาย
มันหลบบ่ถึง ครับ
ผู้น้อยเทพมงคล
วัดผู้น้อยเทพมงคลเนาะ
จังว่าเอาเงินไปให้บางอย่างว่าเพิ่นสิออกมาตรวจอยู่ในมื้อนี้ก็ว่า
เดี๋ยวจังไดก็รอฟังค่ะแต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็บอกแล้วนี่สิบหกกับสิบแปดนี่
ว่าออกมาตรวจบ่คือบ่มา ออกไปก็ซื้อเหล้าฟาดเกลี้ยงแล้ว
เออ
อืม
ก็บอก
เดี๋ยวจังสิมาใหม่เนาะยายเนาะ
กับเขาไอ้บักจูนเขาไอ้
เออเออเออ
จ้าขอบคุณหลายๆถ้าเกิด
มื้ออื่นก่อน
โอ้ย ตำไม่น้ำเป็นหนี้
ตามให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องแฟนคลับสุกูสุกคนเนาะมาหาคุณยายแล้ว ตามที่นั้นน่ะแหละว่านแฟนคลับให้มันตามคุณยายที่บอกเคยบอกกันสองเจ็ดสองฮะล่ะก็มานำมาตามให้แล้ว เลขพญานาคเพิ่นก็บอกแล้วหนึ่งหกกับหนึ่งแปดเนาะผู้ใดมักกะลองลองเสี่ยงโชคลาภเบิ่งเนาะค่ะก็มานำมาตามเพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับเนาะค่ะเนาะจะได้ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว อันที่เพิ่นไปเอาไม้นี่เดี๋ยวสิลงให้มาอื่นเสาค่ะถ้าได้เนาะถ้าบ่ได้ก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะติดตามกันต่อไปค่ะ